สบายดีทุกคน ตอนนี้นะพี่น้องเรายืนอยู่ที่ครัวน้ำเซ <laughs> จากจาม <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง แต่ว่าบ้านนี่รัดบ่ฮู้ว่าบ้านหยังเนาะพี่น้อง พอดีว่าขี่รถไกลมาแล้วมาเห็นพี่น้องเพิ่นตึกสะดุ้งนะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งอันพี่น้องเขาเจ้าตึกสะดุ้งแต่บ่ฮู้ว่าเขาตึกเอาปลาหรือกุ้งหรือซิวหรืออิหยังนะพี่น้อง ตึกแบบรัดเคยกะมื้อนั้นกายไปบ้านไสแยกนะพี่น้องเห็นเขาเจ้าตึกหลายหลายแต่บ่ฮู้ว่าเขาตึกทุกมื้อหรือว่าตึกตลอดบ่อิหยังแบบนี้ คือสิมีนะคือสิมีปลาหลายนะก่อนเนาะ
อืม
และที่บ่อนเรายืนเนี่ยคือเป็นน้ำ
นักน้ำ
แต่บ่ฮู้ว่ามันไหลมาแต่ไส
อยากขุ่นๆเนาะน้ำเนาะ
เออน้ำมันน้ำขุ่น
แต่ว่าเวลาน้ำขุ่นนี่ตึกสะดุ้งนี่ปลามันสิบ่เห็นสะดุ้งมันสิตึกง่าย
แม่นบ่เออ แต่ว่าบ่อนเขาตึกเนี่ยบ่อนที่เห็นน่ะคือมันเป็นอันขัวมันเป็นทางแต่ว่ามันขาดนะพี่น้อง เดี๋ยวลงไปทำสัมผัสพี่น้องเพิ่นทางลุ่มนะพี่น้องว่าเขาเจ้าตึกเอากุ้งหรือปลาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะพี่น้อง เพราะว่าขี่รถไกลมานะพี่น้องบ่ได้ตั้งใจว่าสิมาถ่ายเพิ่นดอกพอดีว่ามาเอายาให้อีพ่ออยู่เมืองจำพรในตัวเมืองจำพรน่ะคลิปนั้นคลิปอันมีคลิปบอกก็ <laughs> ก่อนคลิปหน้านี้ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งนะพี่น้องขี่รถไกลมา ก็บ่ได้ว่าสิไกลดอกพี่น้องเอาง่ายๆคือตั้งใจสิมาเลยแหละ <laughs>
ทางพุ่น
เขาเลี้ยงงัว
ก็ตึกได้ไปส่องมันดู
ใช่
แต่สิบ่หลาย
อ๋อทางนี้ก็ตึกบ่ตึกหลายคือกันนะ
อ้อหลายคือกันเด้
อืม ได้หลายบ่ เจ้าบ่ฮู้เรื่องสูงอยู่แปะมันตาย้านดีนะมันทั้งสูงทั้งชันน้ำนี่คือสิเลิกพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าตึกตั้งแต่อยู่ทางข้างแคมเซนะบ่ได้ลงกลางไผสิลงไปตึกอยู่กลางเนาะ <laughs> มันก็เป็นตาย้าน
ไปนาที
ตั้งกลางเซนะก็หน่อไม้หลายๆมีแต่หน่อไม้
สูงอีหลีเนาะครัวนี่เนาะ
สูงแล้วก็อย่างอีกอย่างหนึ่งน้ำเนี่ยคือมันฮ้องก็ไหลขึ้นมาก่อนเนี่ยสังเกตดินกับมันต้นไม้มันยังมีอยู่แต่ว่าน้ำมันขึ้น เวลา
น้ำ
ฝนตกแรงเนี่ยน้ำแถวนี้มันจะท่วมจ้ะ
ขึ้นแล้วก็ น้ำขึ้นแล้วก็จะมาตึกอันนี้เนาะ
ยันเพียงครัวพี่แหละน้ำแถวนี้
น้ำขึ้นแล้วก็จะมาตึกสะดุ
หัวเพียงกลัวพี่
เออแต่เก่า
เออ
ท่วมเบิดแถวนั้นมื้อนี้
เดี๋ยวจะลงไปหลุมกันเนาะพี่น้องเพราะว่ารถสวนไปสวนมาเขาจอดรถในข้างทางไป ใช่สักคน เด้ล่ะ สรุปแล้วนะเขาเจ้าอัน ตึกสะดุ้งกุ้งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งกุ้งบ่อนที่เราสั่งไว้นะพี่น้อง
อย่ายืด
แน่เข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้ว
ตามนัด
อ้าวนี่
นี่คือ
เออสำคัญแล้ว
เท่าใดบ่อันเนี้ย
10,000เลยผู้นี้เด้ทะเลาะนี่น้อยกว่าผู้นี้แล้ว
โอ้ของใหญ่มันสิน้อยจักเธอบ่
ของใหญ่
น้อย
ของใหญ่แม่นเนาะเว้าแล้วบ่เที่ยง
อ้าวมันอยู่ทุกที่เด้ของใหญ่
แต่ของเฮาเด้ซะ
ไปเลยได้
เอาไปเลย
เอามาเทใส่เอาถุงมาลูกเอาถุงมาไว้เพิ่นสิใส่นี่
เอาสรุปแล้วเฮาบ่ได้ซับ
บ่ได้แล้วของมาซ่า
เอาเป็นเอาเนาะเอา
ซบใส่ซบ
ว่าแม่น
ตอนจอง5,000บัดเข้ามาบัดขายพอดีตึกลายได้15,000ไปเลย
เอาบ่
เออเขา
มันได้หลายกว่าบ่
ได้หลายกว่าเด้
เออ
นี่
แบบ
เบิ่งอ่ะผู้นี้อ่ะเทใส่เด้อมันทับกันนะ
แล้วเฮาบ่ได้
จะม่วน
ของอื่นก็บ่มีเนาะ
พามึงดู คนนำจะไปรอเบิ่ง
ของฝั่งนั้นบ่มี เบิดแล้วสบ่คงนะบ่อัน
โอ้ยจะมาจัดแน่ไปจัดผักเนาะ
สำคัญของน้อยกับของใหญ่ว่าสิเล่นกันส่งตัวน้อย
ขายดีเนาะ แบบว่าเฮามาบ่ทันเขาก็เอาไปขายก่อนเด้พี่น้องแบบเขามันมีคนแบบเขาขี่รถไกลทางเขาเคยซื้อเขาก็ไม่ได้ซื้อตลอด
ปลาทับคลอง
ถ้าแม่นว่าเฮาเอาเมื่อเฮือนเฮาแล้วมันบ่ตายนะคือสิคักเนาะ เฮ็ดอะไรมาสิบ่ให้มันตาย
ใส่ออกซี่
เออมีแต่กุ้งสรุปแล้วบ่มีปลาได้ในนี้นะ คันลงสอนนะได้อยู่แม่
ได้ละตอนกลางคืนยังได้
หักคือบ่สอนเอาซะ
เออ
มันบ่ม่วนบ่ได้งับ
เออ
เนี่ย มันบ่ม่วนมันบ่ได้ยกเราอะ ยกแต่ละเทื่อนะได้เทื่อละกำนะเนาะ
บ่
เทื่อละ4-5โตแต่ว่ากุ้งนะมันโตใหญ่อยู่เด้ เด้นะ
ขอเบอร์ลูกสาวจะในสิแซดมาสื่อกุ้ง
<laughs> ใจบ่เฒ่านะเอาเบอร์ลูกสาวมาให้ดู
บ่ไม่เฒ่าก็ได้สิแซดมาสื่อกุ้ง
เอาเบอร์แม่เฒ่า
บ่เฮาก็ต้องเข้าหาผู้ใหญ่ก่อน
จะลูกเดี๋ยวจีบแม่หรือจีบลูก
พระยังฉลาด
<laughs> จะเป็นลูกไปคือตลาดแต่กดติดตามส่องก่อนจังหู
เพราะว่าหยอกซื่อ
ได้บ่5,000 5,000กี
เอออันบัดเฮามาเฮาสิเอาเด้อ หันแต่หนีไปตลาด เดี๋ยวสิสไลด์ลงนะแต่ว่าบ่แม่นหมูสามสัตว์นะสไลด์คน
อย่าแล่นลงได้หัวซักได้
บ่แล่นเนาะมัน อยากให้เฮาแล่นลง
ระบบออโต้
เอามือแล้วเธอนั่ง เขาจะวางแม่งี้นี่เด็ก
เอออันนี้มันเป็นปลาซิวนำ
อ๋อปลาซิว
กุ้งปลาซิว เอากุ้งนั่นแหละแต่ไม่ได้ปลาแล้วก็เอาปลา
ได้ปลานำเนาะ
เบิ่งเบิดสู่ของดูนะ
เบิ่งแหละ
<laughs> ขอเบิ่งหน่อยเด้อ
เบิ่งโลด
มาช่วงแลงบ่
มาแต่เช้าแต่เอาเมื่อละเธอนึง
อ๋อ
อันนี้หลายเติบอยู่ปลาซิวพังนี่สิเป็นปลาซิวหลายกว่ากุ้งพังนั้นกุ้งหลายกว่า
เอามือส่ง
เดี๋ยวของ
เบิ่งพูดมีกุ้ง
แม่น
เบิ่งนี่มีแต่ปลา
พังนั้นเด้ซะ
ทางนั้นได้ไปเบิ่งเขาขายได้เท่าไหร่4-50แล้ว
โอ้
พังนั้นหลายอยู่กุ้ง
เขาขายอยู่ทาง แม่นแหละทางนี้ไม่ได้
ได้กุ้งหลายอยู่บ่
นั่ง
ขายเบิดเลย
ขายหมดแล้ว แต่สิบ่ขายอันนี้นะสิกินกันยังไง
ก็บ่ขายเดี๋ยวนี้ก็
ใช่
งามเด้
อ๋อ
เขาบ่ได้ขายเขาเอามากิน คือว่า
พวกนั้นได้ของ
ถามเขาเจ้าให้แหน่
พวกหน้ากระถางอันนี้ซะ
เขาขายเบิดแล้วข้อยสั่งไว้เขาเอามาแล้วเขาขายเบิด ตอนไป
บ่ขายบ่
โอ้โห
บ่ให้เช่าบ่อันแนวตึกนะ <laughs>
จบคลิปเฮาของเจ้าได้สะสองคนน่ะ บ่แม่เออ
เอื้อย
บ่เอ้ยบ่ผิดล่ะ
ได้ซื้อน้ำเอื้อยก็ได้ <laughs>
ทางนั้นได้เขาไม่ขายนะ
ทางนั้นเขาบ่ขายเขาเบิดแล้ว
บรรณากระทางอะไรบรรณากระทางเขาขายอยู่หรอวะเขาตึกมาขายได้
เขาบ่ขายให้ซ้ำเขาขายเบิดแล้ว
ค่อย
อันรถอันแกนำลงไปเอา
รถแก่น้ำลงไปเอาเบิด
เออรถแกนำ
บ้านมันบ้านหยังเกาะทางนั้นน่ะบ้านนากระทาง ซุมเจ้ามาแต่บ้านใดซะ
ตาแล้ว
อ๋อ
เออ
พยาบาล
บ้านซุมเจ้าเองแน่นอนนี่เนาะ
แม่นเลย
บ้านนากระทางอันบ้านตะแล้วน่ะมีวัดเก่าบ่
มี
เออ
ไปเบิ่งกันแล้ว
จักหลังค่ะ
ฮะ
หลังเดียวบ่
อะไรลังเดียวนะ
วัดเก่าน่ะอันนั้นน่ะ
เออ
เออ
วัดบูหะนะไปเบิ่งนะแม่
เออ
ศักดิ์สิทธิ์แท้ๆอยู่นั่นนะในวัดเก่านี่เด้เข้าไปทาง
ศักดิ์สิทธิ์บ่
ใกล้ปั๊มน้ำมันน่ะเด้มีทางแว่ขี่ไปแล้วแม่แล้ว
เออเห็นแต่ป้าย
วัดบูหะอัน
มาตึกซุมื้อบ่อันนี้นะอันนี้นี่นะ
ให้กับมาอันนี้แหละเห็นเขาว่าตึกได้แล้วก็มา
เออพวกเขาขายน่ะขายได้คุมื้อได้เงินหลายเนาะ
6-70อันนี้ พวกนี้นะขายได้ 70ไปขายแล้ว
อืม อืมเขามาหับซื้อเอาเองหรือว่าเขาขี่รถมาแล้วเขาแวะซื้อบ่
เขามาตึกมา แว่ซื้อ
แบบเขาเห็นเราตึกแบบนี้เขาก็มาแวะซื้อเนาะ
เขาจะได้เขาก็ทำ
เออ
ซื้อกุ้งเขาขาย
แบบว่าเขาขายแล้วแล้วบัดยามมื้อแลงมาเขาก็ตึกกินเองเนาะเพราะว่าเราอันทั้งขายทั้งกินเด้
บางเทื่อเขาก็ขายอยู่ตลาดโคกนี่เด้ ได้แล้วก็เฮ็ดถุงไปขาย
อาชีพเสริมพี่น้องแบบมีน้ำมีท่าแบบนี้เขาก็มีบ่อนทำมาหากิน คือแบบหาตึกกุ้งตึกปลาอย่างวันนี้ก็ได้ขายพร้อม อยู่น้ำอยู่ใกล้แม่น้ำเซนั่น ข้อเสียคือเวลาน้ำขึ้นก็น้ำท่วมเนาะแต่ว่าถ้าแบบน้ำท่วมเขา
ท่วมเขา
ถ้าตกแห้งกันได้หลายบ่
อ๋อ
เออเหมือนฝนตกเด้ค่ะมาตึก
ห่วยแล้วเนาะอันนี้เนาะ
ตึกหลาย ห่วยรุ่นน่ะ
ช่วงมาตอนฝนตก
เออ
อืม
คันฝนตกหนักนั่นถือว่าได้หลายบ่เราสิเฮ็ดจั่งใดสิรู้ว่าฝนตกหนักสิมาซื้อกุ้งไปกิน อยู่บ้านเรามันอยู่ไกลน้ำเดะ
อยู่จังไหนอยู่บ้านเหรอ
18มันเสื่อมแบตน่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เออไป เราบ่ได้อยู่ในหนองเราก็มาซื้ออยู่แถวอันอยู่เทิงโคกนี่แหละพี่น้อง
นี่เด้10,000
กิโล
2 52โต
52
10,000 เอาบ่
10,000 52 โต
นี่เด้นี่ในกิโล20,000 เอามา10,000 100
100
100 20,000 100ต่อ20
100ต่อ 20
125 โต 25,000
<coughs>
กันเอาก็ลดอยู่สัก4,000
เออกิโล
โอ้ย เอาบ่
โอเค งาม
เอาเท่าไหร่
เอาบ่จิหล่อนะบ่ได้อยากจิหล่อปานใด
คู่ละ20นี่ นี่ 25,000 125ตู้
เขาขายหยังซั่นน่ะ <coughs>
ตัวนี้25,000
ขายดีเนาะคนแวะซื้อหลาย
แม่ขนูนบรนับตั้งใส่น้ำซื่อ
เออ
125โต
สหาโต
125โตนะ25,000กีบ
เท่าใดก่อนเนี่ย
125โต25,000 25,000 แม่ 25โต 25,000
เออเอาอันนั้นเอาอันนั้นก็ขายบ่
อันนี้บ่ได้ขายอันนี้ยานมืออื่นบ่ได้ใส่
<laughs>
คันว่าอยากชื่อกับ
100โต25,000
100
เออ
บ่แม่น
เอาบ่
125โตต่อ25,000
โอ
ฮันเด้ก็
้
ขายนี่ใช่เลยเขาตัวนี้หัน100โตหัน20,000ตัวนี้
เท่าไหร่วะ 85 บาทบ่
125โตต่อ25,000บ่ซื้อแล้ว
5โตต่อพันสิซื้ออ้ายเอ้ย
พอซื้อบ่อ้าย
บ่ซื้อ
อ้ายคือบ่ซื้อซะ
ซื้อแล้วสั่งเขามา 50 55โต
อันนี้ จะเจยจอยเจยจอย
หาปลาหาหยังมาขายนะพี่น้องแคมทางไว้ไป
นี่บ่เอาบ่ลอยโต 20,000
ยามมื้อแลงมาแล้วเขาซื้อเขาแวะซื้อนะพี่น้องแวะซื้อ
เอาบ่10,000
มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเอ้ยเป็นอะไรวะคือเมื่อยๆสั่นๆวะ บ่ผิดบ่ถูกถ้าไปได้ เป็นเท่าใดแปลน่ะ35 120 บาท
25,000กีบอันนั้นประมาณ
เอาไหมมัดไว้นำเรานะหายแล้วเงินน่ะ50,000นะ
ได้หายแล้วนะ หักแต่ว่าตัวอัน ซื้อซอยบ่นี่นะเจ้า
หลายแล้วเด้แม่
แต่เอาก็ได้อยู่
เด้ไปเอานำแม่ระวังเงินทอน
ไปจะโอนก็
อยู่หุ่นอีหยังซะอยู่หุ่นอีหยังซะ จิโร่คือกัน จิรอคือกันบ่ เบิ่งไปถ่าย
พอแล้วบ่ชื่อธงชัย
55 ตู้
ป้าอันนี้ก็จิรอคือกัน
เจโลเด้อเจโลเด้อ
ซื้อละเด้
โอ้ยบ่มาซื้อซอยแค่นี้เนาะ
ขายคู่มือบ่
บ่นะบ่ได้ขายคู่มือดอก
เออ
บางมือก็ไปหา
เอาจับอีร้อย
ซื้ออีกแล้ว ไปทาง
เอาบ่ได้ยาก
หน่อไม้ก็มีพี่น้อง ใช่ปลา
ใจหลาย
ใส่กุ้ง
อ่ะแล้วไม่10,000 10,000มี
เออเอา
มาดินี่
เอา
บ่ได้เลือก
นี่งามอีนี่ตัวนี้เอาโลด
เอาตัวนี้
กุ้ทั้งกุ้งทั้งปลาซิว
เอาตัวนี้นี่
ก็ตกกันเท่าไหร่
10,000 กีบ40 บาท แบบว่ารู้สึกว่าแม่ค้านะเขาเอาขึ้นมาแล้วสิได้ขายแล้วนะพี่น้อง ตอนได้บ่
เจ้ามีแต่กุ้งอันนี้มันปนกับปลา
บ่ได้ต่อแล้วจ่ายเลยทางนี้ก็ได้แบบซื้อเลยนะบ่แม่หอยได้จากคนละเจ้าบ่
หอยคอยนี่
ของเจ้านะ คันเฮาซื้อหอยแล้วลดอันนี้ให้นำบ่
รุดแต่หอยนั่นแหละ
ลดหอยเท่าใด
อันนั้นอันละ4,000
อันละ4,000ขายหารุ่นให้4,000
อันนี้ก็ของลูกสาว
เอามาสองบ่
อะไรวะให้เบิดสองบ่
เอามาสองเลย
เอาสองเอา
ไปปล่อยเสร็จแล้ว
อันนี้ก็รุดอีกคันชื่อก็8,000
อะ
ตัวนี้ก็รุดอีกคันชื่อตัวนี้10,000
เอาไปปล่อยที่น้องเอาลายๆรถ
มันบ่เน่าบ่ซื้อมาไกลนี่
นาวนี่ได้เข้าขึ้นมาเลยเนี่ยสูงเชื่อก็เปียก นี่ได้8,000นั่นเครื่องคู่
ซื้อให้ต้นน่ะเด้ เอาขี้การเลือกขี้เหนียเด้ เป็นเท่าใดว่าแปลเนี่ย10
ทางนี้ทางนี้ อันนี้ก็ใส่ถุงหนึงอีกยังจะไม่อยากเลือก
นี่เนาะ เบิดนี่26แต่ว่าคนซื้อ25
คนขาย23 24
ยาวเนาะเขาขึ้นมา ตอกใส่กุ้ง
ซื้อบ้านี่ เห็นนะบนครัวนี่นะ
ตอนเช้ามีแต่กุ้งลาย
ข่อยไม่ซื้อน้องนี่น้องเช้านี่ ข่อยหาหน้ำไม้ข่อยหาหน้ำไม้คนหาพันเลยนะ หาหน้ำไม้กับบังหำนี่
น้ำเหียเลย
ก็หอยอะไรล่ะซอยแล้วก็
5,000 5,000
เพิ่นซื้อแล้วบ่จ๊ะ
อาโบนนี่15ตัวนี้10,000
รู้สึกว่าเฮาซื้อแล้วแล้วนะของมันสิลดลงเรื่อยๆนะพี่น้อง ของแบบจากที่ว่า10,000กีบสิเป็นแบบลดลง8,000กีบ
กันบ่รุดเจ้าก็บ่เอาเด้
แม่นเนาะแบบว่ามีเทคนิคในการ
พากันมาแต่บ้านใด
ไม่เขาจะหาผักหน้าทาง
นากระทาง
ป้าไปซื้อกันนะ
ปานากระทาง
มันน่ากระทั่งไปนี่ก็แต่แล้วไปทางหน้ากระทั่งไปแล้วโบ๊ะชิงชุ่มไปพุ่นอีกอ่ะ
สามตัว
อันนี้ปลาคอหามาแต่นั้นอันหามาแต่ในน้ำแล้วเนาะ
ยังมา
หามาแต่ในน้ำก็หาในบกมันบ่ได้
<laughs> กันปลาไปหาอยู่ในโคกมีแต่หน่อไม้
เด้อมาชื่อเด้อว่าวตึกใจ3 อัน 10ค่ะ
โอ้3 อัน 10 บาทนี่นะ
เอาอีกบ่อยใส่หนอง หน่อไม้นี่5,000หน่อไม้นี่
หอย
นี่หอยนี่
เออมันหายาก
เออหายากมันแซ่บกว่าหอยนี่
ยังไต่อยู่เนาะสดอะไรเนาะ <laughs> ค่อนข้างว่ายังสดอะไรบางหอย
ต้องเจิงด้วยละจาไหน
<laughs>
ต้องเจิงด้วยละจาไหน อันนี้ตะ
มีแต่ผู้สาวขายจิหล่อ
มีแต่ผู้สาว
แต่ผู้งาม
<laughs> พุทธจิรอเก่งขนาดเนาะ
เราไปขุดเบิดมือแล้วอะขุดเบิดมือไปขุดเบิดมือแล้วก็มื้ออื่นมาก็เอามาขายเนาะ
มือก็มาเลยนะ บ่ได้ไปแต่เช้าก็มา
บ่แล้วหาก็มามื้อนี้ได้
อ๋อ
คือสิเก่งแท้ว่าแม่นขุดเบิดมือแล้วเอามาขาย
เลยเต็มนี่เลยเต็มในจอแล้ว
ได้จักโตนะผู้หนึ่ง
แม่ค้านี่ก็
100 ปลาย150โต
อ๋อ
ผู้หนึ่งขุดได้150โล
เลย
เอาผู้ได้200-300ก็ยังมี
เอ้อ <laughs> มีสถิติสุวรรณ
ฮูมันบ่เลิกแน่เนาะยามนี้เนาะมันย้านน้ำท่วมแม่นบ่
ก็เลิกเด้อ
แล้วจังไปเห็นคุยมันหอด200คุย
โอ้สิว่าเก่ง
ไปคุดอยู่บ้านเฮาเนี่ยเบิดมื้อได้25โต <laughs> บ่มีคุยมัน
ไปพี่น้อง ตอนนี้เราก็ได้แนวกินมาฝากอีแม่แล้วเนาะเพราะว่าเวลาเราเดินทางไปไสก็ตามเนาะพี่น้องเวลากลับเรือนหรือว่ากลับบ้านเราต้องซื้อแนวกินมาให้อีแม่เนาะถ้าได้แนวกินมาฝากเราน่ะคือเป็นอิหยังที่แบบเราภูมิใจที่สุดเลยนะพี่น้องถ้ากลับเมื่อตัวเปล่านี่คือแบบ เราก็ยังสิบ่ได้กินข้าวกับหยังเนาะพี่น้อง แนวกินก็มีแต่แนวกินแบบบ้านๆแบบชาวบ้านเขาเจ้าหามาขายแบบขายแล้วก็เบิดแล้วก็เมื่อหยังแบบนี้นะคนซื้อก็ค่อนข้างว่าหลายอยู่พี่น้องคันคนกายไปกายมากัน ราคานะพี่น้องต่อรองกันเองขายแบบบ้านๆก็ถอยไปรถเลย ได้แต่กุ้งกับหมักหอยแหละพี่น้องหมักหอยก็เอามาปล่อยหรือมาอ่อม
อ้อม
อ่อมก็ปล่อย อ่อยปล่อย <laughs> อ่อยน้ำปล่อยน้ำ อ่อมน้ำปล่อยน้ำ
อ้อมครึ่งหนึงปล่อย
แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวนี้นะเพื่อเมื่อหอดบ้านแล้วหลัดบ่ฮู้ว่ามันสิเน่าหรือมันสิเป็นปลาแดกหรือว่ามันสิเป็นปลาสมเนาะพี่น้องเพราะว่าค่อนข้างว่าไกลถือใส่มือเอาบ่
อย่ามัดแขนนะ
อย่ามัดแน่นบ่
มันยังไกล
คันแม่นเอาน้ำแข็งใส่ก็ละลายเบิด
ยับรถเขาเจ้านะข้างหลัง
เดี๋ยวยังรถเพิ่นนะ เอารถเบิ่ง
จับให้แล้วนะ <laughs>
จับให้เรา มันขีดรถเฮาได้นี่
วิทย์อยู่วิทย์อยู่
อยู่บ่ มันมีแต่ปลาซิวอยากเน่าในแต่ก่อนหากกุ้งน่ะหลายกว่าปลาซิวแต่ว่าปลาซิวป่นแล้วมันจะเฮ็ดให้กุ้งเน่าถ้าเป็นกุ้งน่ะมันบ่เน่าดอก แต่ว่าถ้าเป็นหน้าอุ๊ย ถ้าเป็นหน้าฝนหรือว่ายามที่คือปีกายนี่นะบ่ได้ซื้อดอกพี่น้องนั่นนี่นะยันเททิ่ม <laughs> แต่ว่าปีนี้น่ะปลาบ่หลายปานใด เด้มันสิไปแล้วไปบ่คอนะ หนทางน่ะมันกว้างเนาะแต่กระทางน่ะมันดีกว่าบ้านเราเวลาเขาขับรถน่ะมันสิไวแหน่จักหน่อยเพราะว่าทางตรงเลย ตัวนี้งามไป
พาไปส่อง กกตาลสองข้างเลยเนาะงามมาเลย <laughs> ไปเบิ่งลิงว่านี่แหละมาเห็นม้านี่ก็คิดว่าลิงนี่นะ <laughs> ร้อนเนี่ย
มาเทือนแล้วพี่น้องสังเกตสภาพเมื่อย <laughs> เมื่อยนั่งรถทางมันโอ้ยมีแต่แรดอย่างเดียวเนาะแฟนเนาะห่มห่มห่มสังเกตสีปลาอยู่ตลาดอยู่บ่อนขายกับอยู่บ่อนนี้คนละสี อยู่พุ่นอาจสิเป็นใสงามอยู่พี่อาจจะเป็นสีขาวแล้วเผลอๆเน่าพร้อมทางยามนี้ฝนตกแล้วมันบ่ดีแบบมันมีแต่ขุมมีแต่น้ำโดดมาสุดทาง เมื่อยถามว่าเมื่อยบ่เมื่อยเติบ กุ้งมันจะเป็นสีนั้นปลาซิวน่ะหมุนเบิดถ้าแม่นอยู่บ้านไกลกันยังว่าเนาะพี่น้องอันนี้ไกลจักแม่นจักหลักเกาะ
ประมาณ60-70พู้นแหละ
ไปกลับเนี่ยเอาไปอย่างเดียว70กิโล
คันสิฮอด
ไปกลับกะ140ก็แม่น70กันเนาะ
อืมประมาณนั้นเพราะว่าเราใช้น้ำมัน20,000น่ะเกือบมันเบิดเด้
70บาทนะ
อืมถ้าเราไปสวรรค์ก็ใช้น้ำมัน20,000ก็ลบไปลบมาก็เกือบเบิดส่ำกัน
ส่ำกันส่ำกับไปสะหวันนะเขตเนาะ
แม่น
แต่ว่าอันนี้ทางมันหนักกว่าสะหวันนะเขตสะหวันเขตยังว่าทางตรงพี่น้องมันเป็นถนนลาดยางแต่นี่บ่ตรงเด้แล้วแต่มันสิพาเราไป
อิหยังแหน่นี่นะจิหล่อ
บ่แม่นอันนี้แม่นจิหล่ออันนี้ปลากับกุ้งอันนี้แมงจิหล่ออยู่พี่ปันให้น้องเพิ่นนำน้องต้นที่เพิ่นไปนำ
บ่ บ่สิเฮ็ดจิหล่อกับปลาบ่
อ๋อจิหล่อน่ะเฮ็ดจิหล่อน่ะคือสิขัวพี่น้องแต่ว่าปลาก็คือสิแบบเอาะเพราะว่ามันรวมเด้ก้อยบ่ได้มันเน่าไปแล้วไอ้แล้วน่ะเสียดายกุ้งตัวนั้นพี่น้อง
นี่ อันนี้นะคนบ่ดังพี่คนดัง
พี่น้องเราเสียดายกุ้งที่ว่าตัวมันเต็มของที่ย่อขึ้นมาแล้วเราคิดว่าเขาสิเอาไว้ขายเทื่อเดียวนะพี่น้องแล้วแต่ว่ามันสิหมุนแหน่เพราะว่ามาฮอดเรือนปลาซิวน่ะจะหมุนเบิดขัวสุกแล้ว แล้วก็แจ่วกับใบกอกมาเด้อทุกคนกินข้าวนำเรื่องยามกินข้าวแลงน้ำยังบ่ทันอาบหิวข้าวแฮงแล้วพอกับอีแม่แล้วเบิ่ง
มีการหมุนเพลงสนุกเด้อมักแค่ละ
ก่อนมาเด้อกินข้าว
สัตว์
อืม
มาเด้อกินข้าวทุกคน เหลื่อมตา อีแม่น่ะเบิ่งคลิปอิ่มแล้วอีแม่น่ะ
มาเบิ่งซุมื้อพี่น้องยามมื้อแลงมานะมาเองมาเบิ่งคลิป อยากเบิ่งคลิปเพิ่นเห็นตัวเองเข้ากล้องแล้วเพิ่นดีใจ ม่วนบ่เบิ่งคลิปนะ ฮะ เมื่อกินข้าวแลงกับหยังมื้อนี้ มาไปกินกุ้งนี่แหละปะ มาค่ำมายังมาอยู่ ได้นะกินทำไมแคนดี้นะ ฮะ สิเมื่อกินอยู่หั่นแหละ โอ้รู้จักความพี่น้องบ่กินข้าวนำผู้มากินอยู่งานค่ำแล้วเมื่อ <laughs> เพิ่นรู้จักความเพิ่นเด้ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวเรากินข้าวแลงเนาะตอนนี้กำลังตัดต่อวิดีโอเด้อพี่น้องเดี๋ยวก็เอาลงแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะที่ติดตามเบิ่งเรือติดตามรับชมเนาะพี่น้องขอให้พี่น้อง FC ทุกคนอยู่ดีมีแฮงกันเบิดทุกคนเนาะพี่น้องไปแล้วเนาะทุกคนบ๊ายบายฝันดีพี่น้องแต่ยังบ่ทันละนอน